สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับต้านะคะที่ช่อง Tatar buapradith นะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะหลังจากที่ต้าปล่อยคลิปเมาท์มอยกัน อี พี สามเนาะรวมทั้งหนึ่ง สอง สามเลยนะคะที่พูดเกี่ยวกับประวัติของต้านะคะหรือว่าการที่ต้าเดินทางมาประเทศมาเลเซียเนาะเพื่อการศึกษานะคะแล้วก็หลายๆคนก็ inbox มาหาต้าเยอะมากนะคะแล้วก็มีหลายๆคนสนใจที่จะมาเรียนที่ปีนังเนาะแล้วก็ สอบถามรายละเอียดกับต้าเยอะมากๆนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็น Q and A ครั้งแรกนะคะของช่อง Tatar buapradith นั่นเองค่ะดีใจมากๆเลยนะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างที่ทุกคนเนี่ยได้ inbox มานะคะหลายๆคนถามคำถามค่อนข้างคล้ายๆกันเนาะไงต้าก็จะมาตอบคำถามนะคะในคลิปนี้เนาะเป็นห้าคำถามที่ต้าเลือกมานะคะยังไงเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่ม Q and A ของเรานะคะต้าขออนุญาตนะคะแต่งหน้าไปด้วยนะคะแล้วก็พูดตอบคำถามไปด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้าจะมีธุระข้างนอกนะคะ
อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะกับคำถามแรกเนาะ โรงเรียนนานาชาติกับโรงเรียนจีนต่างกันอย่างไรอืม อันนี้นะคะเป็นอ่าคำถามที่หลายๆคนทักมาหาต้าเนาะเพราะว่าบางคนคือแบบอาจจะสนใจที่จะเรียนโรงเรียนนานาชาตินะคะแต่ว่าตัวต้าเองอะต้องบอกว่าตัวต้าเรียนโรงเรียนจีนเนาะต่างกันยังไงเนี่ยอย่างแรกเลยโรงเรียนนานาชาติเนี่ยนะคะค่าเทอมของเขาจะสูงกว่าถ้าพูดถึงเรื่อง เงินเนาะค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่าเทอมสูงกว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเริ่มต้นเลยมีสิทธิ์ที่จะ เป็นประมาณห้าแสนต่อปีนะอันนี้เท่าที่ต้าทราบมานะคะเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยที่เพื่อนต้าก็มีเรียนอยู่บ้างนะคะคนไทยนะคะเรียนเนี่ยก็จะเป็นห้าแสนบาทต่อปีนะโดยประมาณอันนี้คือราคาเริ่มต้นของเขานะคะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนจีนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนโรงเรียนนานาชาติไงอาจจะคล้ายๆกับบิลิงกัวแบบโรงเรียนสองภาษามีอังกฤษมีจีนผสมกันนะคะค่าเทอมเขาก็จะถูกลงกว่า ไม่ ก็ถือว่าเยอะนะจริงๆแล้วอะ อาจจะเป็นปีละ หลักหมื่นนะคะอาจจะหกหมื่นกว่าจนถึงหนึ่งแสนต้นๆแต่ไม่แตะปลายแน่นอนนะคะอันนี้คือเป็นโรงเรียนจีนเนาะอย่างที่สองเลยคือหลักสูตรภาษาที่เขาสอนเนี่ยก็คือนานาชาติเราจะไม่ได้เรียนภาษาจีนนะคะอาจจะมีในบางโรงเรียนที่สอนเป็นวิชา แต่ภาษาหลักของเขาในการเรียนอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะในขณะที่ภาษาจีนโรงเรียนจีนเนี่ย ถ้าเป็นโรงเรียนจีนเขาก็จะสอนครูที่สอนจะใช้ภาษาจีนจะแบบไม่ค่อยได้พูดอังกฤษแต่เราก็มีวิชาอังกฤษนะคะแล้วก็หนังสือการเรียนเนี่ยของโรงเรียนจีนจะเป็นภาษาอังกฤษ เนาะ อย่างที่สามเลยก็น่าจะเป็นตัวของสถานที่ ที่โรงเรียนตำแหน่งของโรงเรียนนะคะ ส่วนใหญ่ต้าจะเห็นเนี่ยโรงเรียนจีนอะ จะอยู่ในเมืองเนาะจะแบบเดินทางง่ายหาหอได้ง่ายๆสะดวกสะดวกนะคะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนนานาชาติอะในเกาะปีนังสำหรับต้านะ ส่วนใหญ่โรงเรียนที่เขาไปเรียนกันอะ จะอยู่ห่างจากในเมืองไปเล็กๆน้อยๆไม่ไกลมากแต่ว่า การที่เราจะแบบมาในหอมาหาหอในเมืองเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็หาค่อนข้างยากอะค่ะเพราะว่า โรงเรียนอยู่ไกลเนาะเวลาสมมติว่าเรามาเรียนอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ที่ที่เราพักเนี่ยอยู่ใกล้กับ โรงเรียนมากที่สุดนะคะก็เลยอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องหอเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในตรงนั้นเนาะอ่ะ ถ้าเกิดให้ต้าเทียบข้อดีและข้อเสียระหว่างโรงเรียนนานาชาตินะคะกับโรงเรียนจีนที่ปีนังมันมีอะไรบ้างแตกต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับต้านะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ สำหรับต้าเลยข้อดีเอาข้อดีก่อนนะของโรงเรียนนานาชาติคือหนึ่ง คุณจะได้ภาษาอังกฤษแบบ fluent แน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าครูอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมห้องอย่างเงี้ยค่ะอังกฤษคือเป๊ะแน่นอนคือเราจะได้ซึมซับภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ สองเลยคือด้านของการกินอาหารการกินบางโรงเรียนคือรวมค่ากินแล้วในค่าเทอมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแบบพกเงินไปเราสามารถทานอาหารได้ที่โรงเรียนเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะรวมกับค่าเทอมแล้ว สามเลยเนี่ย ด้านหอของเขาอะค่ะจะมีหออยู่ใกล้ๆโรงเรียน บางโรงเรียนจะมีหอในโรงเรียนเลยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ถ้าเป็นห่วงลูกๆนะคะไม่มีที่พักหรืออะไรก็สามารถเลือกโรงเรียนที่มีหอพักอยู่ในตัวโรงเรียนได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นหอข้างนอกก็จะมีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้โรงเรียนมากๆคือเดินไปถึงหรือบางคนก็แบบมีรถนะคะรับส่งนักเรียนพ่อแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ส่วนข้อดีของโรงเรียนจีนสำหรับต้านะ ได้สองภาษาแน่ๆแล้วอังกฤษ จีนแต่อังกฤษเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าจีนเพราะเราจะใช้จีนเป็นหลักแต่เราก็คือได้จีนได้อังกฤษเพราะมีวิชาอังกฤษเรียนด้วยนะคะ สองเลยคือค่าเทอมถูกกว่า ค่าเทอมถูกกว่านานาชาติอยู่แล้วนะคะเพราะว่าโรงเรียนจีนนะเนาะมันก็เหมือนจริงๆก็เทียบกับที่ไทยได้นะนานาชาติกับบิลิงกัวมันก็ต่างกันเนาะ ส่วนอย่างที่สามเลยข้อดีเนี่ยก็คือเราจะมีสังคมที่แปลกใหม่เพราะว่าเราได้หลายๆภาษาเราต้องใช้อังกฤษด้วยจีนด้วยคือมันก็ได้กันในเหมือน two in one อะเออประมาณนั้นนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยมาพูดกันก่อนที่โรงเรียนนานาชาติเนาะข้อเสียของโรงเรียนนานาชาติหนึ่งคือเรื่องราคา ราคาต้องสูงกว่าอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ด้วย facility นะคะต่างๆนานาที่เขา offer ให้เราเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะกว่าโรงเรียนจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเทอมค่าอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมากกว่าเนาะ ส่วนอย่างที่สองข้อเสียก็คือ สำหรับต้านะ มันไกลจากในเมืองอะค่ะสมมติว่าเราจะมาเที่ยวห้างหรือว่าหาของกินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากนิดนึงต้องเสียค่ารถค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตรงนี้นะคะเพราะว่าโรงเรียนนานาชาติจริงๆที่เนี่ยต้ารู้สึกว่ามันไกลจากในเมืองเนาะ อ่ะส่วนข้อเสียของโรงเรียนจีนก็คืออังกฤษอาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่ นะคะเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องของจีน เนาะยกเว้นแต่ว่าเราอาจจะสื่อสารกับเพื่อนหรือคุณครูที่เป็นอินเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ภาษาอังกฤษตรงนั้นเนาะมาต่อกันเลยนะคะที่ข้อสองนะคะอาหารการกินกินยากไหมทานอะไรได้บ้างที่นี่มีอะไรทานไหมจะกินยากไหมอะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับ คนถามต้ามาเยอะมากว่าแบบกินอะไรเรากิน หากินยากไหมต้องกินแต่แกงกะหรี่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆทุกคนค่ะตอนแรกต้าก็คิดอย่างนั้นว่าแบบเอ้ยเราจะกินได้ไหมอาหารที่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบพวกแกงอะไรอย่างเงี้ยเลยจริงๆ no เลยค่ะจริงๆแล้วที่นี่นะคะมีอาหารหลากหลายสัญชาติมากอาหารจีนอังกฤษ อาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่นอาหารมาเลโอ้โหเยอะแยะมากมายอาหารไทยก็มีโอ้โหอาหารกินไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะบอกเลยทานได้หมดนะคะมีทุกเนื้อค่ะเลือกได้เลยนะคะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารการกินเลยค่ะบอกเลยที่นี่อาหารมีทั้งอาหารสัญชาติเขาอาหารสัญชาติไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารมาเลอาหารโอ้โหเยอะแยะมากมายอาหารฝรั่ง western อะไรมีหมดนะคะไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องอาหารและการกินนะคะบอกเลยว่าปัญหาเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารคืออาจจะคิดอาหาร คิดถึงอาหารไทยอะที่มันเป็นรสชาติไทยๆอะเออที่นี่มันไม่มีขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องอาหารการกินไม่ใช่ปัญหาเลยจ้า ข้อที่สามนะคะภาษาที่ใช้ในประเทศเออเรื่องภาษาเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอออยู่ประเทศมาเลเซียต้องพูดแต่ภาษามาเลเซียหรือเปล่ามีแบบอังกฤษปนได้ไหมเขาจะรู้เรื่องไหมอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วต้าต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่นะคะ คนในประเทศเขาอะค่ะจะมีอยู่สามสัญชาติหลักๆก็คือ คนมาเลเซียคนจีนแล้วก็คนอินเดียเนาะและภาษาหลักๆเนี่ยในเกาะปีนังนะที่เขาใช้กันเนี่ยคือภาษาอังกฤษกับจีนสองอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเราต้องพูดภาษามาเลกับคนนั้นคนนี้หรือเปล่าไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะส่วนใหญ่เขาจะพูดอังกฤษกับจีนเนาะสองอย่างนี้นะคะพูดได้ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าเราอาจจะเอ้ยพูดได้งูปลาปลาเนี่ยนะคะเขาเข้าใจแน่นอนค่ะเราอาจจะชี้ภาพหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบ เป็น body language อะเออเขาเข้าใจเนาะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องภาษานะคะ คำถามข้อที่สี่นะคะ เตรียมตัวมายังไง ถ้าเกิดแบบ จะมาเรียนที่ปีนังอะค่ะ เตรียมตัวกันยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือต้าต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มแรกของต้าเนี่ย เพราะว่ามีรุ่นพี่มีญาติที่เรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครที่แบบสนใจอยากมาเรียนเองไม่มีญาติไม่มีอะไร ต้าขอแนะนำเลยก่อนอื่นเลยคือ research ค่ะ ค้นหาโรงเรียนที่เราสนใจ อาจจะ list มาแบบ top three ของในใจเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามาติดตัดสินใจกันอีกที เลือกอีกที เรื่องหอพัก อีเมลไปก็ได้ค่ะ อีเมลถามโรงเรียนได้ อีเมลขอเอกสาร ค่าเทอมคร่าวๆก่อนก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วอะเรื่องที่เตรียมตัวยังไงต้าขอบอกเลยว่า เตรียมตัวจากเริ่มหาโรงเรียนก่อน ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาลัยนะคะ เริ่มหาที่เราสนใจจริงๆนะ เออ แล้วก็เราก็มาศึกษาเรื่องค่าใช้จ่าย เบื้องต้นก่อน ตามด้วยเรื่องหอพักนะคะ ส่วนเรื่องวีซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในเมื่อเราลงที่จะสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะมีการเตรียมวีซ่าให้เรานะคะ เราก็เตรียมพาสปอร์ต ถ่ายรูปอะไรต่างๆนานานะคะ ที่เป็นเอกสารของโรงเรียนนั้นๆ ที่เขาอ่าได้จัดเตรียมไว้ให้ว่าแบบเออเราต้องมีเอกสารนี้นั่นนะ แค่นั้นเองค่ะ แล้วเราก็เตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วเครื่องบิน เดินทางด้วยรถไฟก็ได้ หรือจะเป็นรถตู้เข้ามาจากหาดใหญ่ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยจ้า คำถามสุดท้ายนะคะ ที่เป็นคำถามที่หลายๆคนก็ถามต้ามานะ เพราะว่าในเมาท์มอยกันที่ต้าเคยได้พูดไปว่าต้าพักอยู่ในหอพักทั้งหอในแล้วก็หอนอก มันแตกต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสียคือยังไงอะ หอในเนี่ยนะคะ ต้าต้องบอกเลยว่าหอในก็คือหอในโรงเรียนนะ ก็คือที่เราอยู่รั้วเดียวกับโรงเรียนเลยนะคะ จริงๆข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องแบบ คิดมากว่าแบบเออเราต้องเดินทางยังไงฝนตกแดดออกเราต้องไปยังไง คือมันอยู่ในโรงเรียนเลย เราเลิกเรียนก็กลับหอได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่า มีกับข้าวให้ทานนะคะ อย่างที่เคยเมาท์มอยกันไปที่ อี พี สอง เนาะว่าแบบเออกับข้าวเราทานยังไงในหอมีมื้อหนึ่งต่อวันนะคะ วันเสาร์ต้องออกไปกินข้างนอก หรือสามารถออกไปซื้อข้างนอกได้นะคะ วันอาทิตย์ตอนเช้าไปตลาดเช้าได้อะไรกันประมาณนี้ ส่วนถ้าจะเป็นหอนอกเนี่ย การกินบางคนเนี่ยคือถ้าพักแล้วก็มีคนดูแลในบ้านก็คือเหมือนกับ เป็น คนที่ดูแลเหมือนแม่ของเพื่อนมาเปิดหอที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบบ มีคนดูแลแล้วบางคนผู้ใหญ่บางท่านผู้ปกครองบางท่านก็คือไว้ใจคนคนนั้นให้ดูแลลูกของเราเขาก็จะมีเตรียมกับข้าวให้ซักผ้าให้รีดผ้าให้ตากผ้าให้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าบางคนอย่างเช่นต้าเนี่ยออกมาอยู่เองกับเพื่อนๆนะคะณตอนนั้นก็คือทำเองหมดเลยนะคะไม่ว่าจะซักผ้ารีดผ้าเดินไปโรงเรียน นั่งรถบัสไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องควบคุมตัวเองต้อง control ได้นะคะว่าแบบเราจะไม่นอกลู่นอกทางนะจะไม่ทำอะไรให้แบบมันเสียหายนะอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะหอนอกต้าต้องบอกเลยว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าหอในนะคะแต่ว่า ข้อดีของมันสำหรับต้าคือตัวต้าเองบ้านอยู่ปทุมใช่ป่ะบ้านอยู่ภาคกลางเวลาเราจะ อยู่หอในอย่างเงี้ยมันจะต้องกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เราต้องเดินทางกลับแต่ว่าในมุมของครอบครัวต้าคือมองว่าเออถ้าแบบปิดเทอมเล็กๆแบบอาทิตย์หนึ่งสิบวันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกอยู่ต่อที่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยลงกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าเออการที่ต้ามาอยู่หอนอกมันก็ดีไปอีกแบบนึงเนาะว่าแบบ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันก็ลดลงแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อแม่เนี่ยมาเยี่ยมหรืออะไรเงี้ยก็มาพักกับเราได้ไม่ต้องเสียค่าโรงแรมนะคะสำหรับครอบครัวต้านะคิดแบบนี้นะคะก็เลยเออให้เราย้ายออกมาอยู่หอนอกจะคุ้มกว่าอ่ะแต่บางคนอาจจะคิดว่าเอออยู่หอในถูกกว่าปิดเทอมสั้นๆถ้าบ้านอยู่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยกลับง่ายๆก็กลับดีกว่าประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะอย่างเดียวที่ต้องเป็นห่วงก็คือความปลอดภัยแล้วก็ เราต้องดูแลตัวเองในระดับหนึ่งได้เนาะเพราะว่าการที่ออกมาอยู่ข้างนอกเราต้องไปไหนมาไหนเองเงี้ยพ่อแม่บางคนก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยยิ่งอยู่ต่างประเทศด้วยเนาะต้าก็เข้าใจนะตรงนี้นะคะยังไงเนี่ยต้าอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรแล้วแต่เนี่ย ยังไงเราก็ ถามผู้ใหญ่ด้วยดีกว่าเนาะเพราะว่า จะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายนะคะจะได้ไม่มีความกังวลกันนะคะมาเรียนกันแบบสบายๆนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนค่ะไปแปลงโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการแต่งหน้าแต่งหน้าสบายๆของต้านะคะต้าก็แต่งอย่างนี้แบบลวกๆเร็วๆอย่างเงี้ยนะคะทุกครั้งค่ะอ่ะยังไงแล้วนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดต่อมาหลังไมค์ไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรก็แล้วแต่นะคะต้ายินดีตอบมากๆแล้วนะคะแล้วก็ในคลิปนี้นะคะก็เป็นห้าคำถามหลักๆนะคะที่ทุกคนสนใจแล้วก็ถามคำถามมาเยอะมากนะคะเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนอกเหนือจากนี้อีกนะคะอยากจะ inbox มาถามต้าไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram นะคะหรือคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะต้าจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้าอีกครั้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะวันนี้นะคะยังไงต้าก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันกับตาต้านะคะในช่อง Tatar buapradith ได้อีกนะคะในครั้งหน้าเลยขอบคุณทุกๆคนมากนะคะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย